ที่มันกิน
เนี่ย
ฮะ
อ๋อไปมาอ๋อที่ก็มาขายในบ้าน
อืม โหกินเก่ง
แล้วคนบ่เลียวนี่สิ นะ
แล้วถ้าตัวมันโตๆมันขายเป็นหมื่น
เออมือมือไปนะ
เลย
มออีนี่สองปลาสามปลาแล้วนะ
ไซส์ไซส์ตอนซื้อมาใหม่ๆอะ
เออเนี่ยตัวเดียวเนี่ยถ้าขายนี่สามปลาแล้วนะ
อืม โอ้ยมันกิน
ปลากระยอนี่ ถ้าเป แม่กะเปแม่อุ้ยนี่ ชัวมามันมีกะมีญาจะยะ
อืม
บ่ได้ไปแม่กะ ได้เงินได้ทองนะ แม่กะเนี่ยพอลูกพอลาพอหมูพองอพอควายนะ
อืม อืม
ไปแม่กะมาคนเดียว